สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันเรื่องความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ ซึ่งคาบที่แล้วเราได้เรียนความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมไปแล้ว แล้วมันเกี่ยวยังไงกับหัวข้อวันนี้นะคะ ก็คือในการพิจารณา รูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้สองรูปว่าเท่ากันหรือไม่ เมื่อพิจารณาจากบทนิยามโดยการนำรูปสามเหลี่ยมมาวางซ้อนกัน รูปสามเหลี่ยมนั้นต้องทับกันได้สนิทพอดี โดยมีด้านยาวเท่ากัน3คู่ด้านต่อด้าน และมีมุมที่มีขนาดเท่ากัน3คู่ มุมต่อมุม ในการตรวจสอบการเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม2รูป โดยอาศัยบทนิยามความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยมนั้น ไม่ต้องนำรูปสามเหลี่ยมทั้งสองรูปมาวางซ้อนกัน แต่ใช้ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมใน4ลักษณะนะคะ เราก็ จะมาดูกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ที่1รูปสามเหลี่ยม2รูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน ซึ่งเราจะมาเรียนกันในวันนี้ และความสัมพันธ์ที่2รูปสามเหลี่ยม2รูปที่สัมพันธ์กันแบบมุมด้านมุม ความสัมพันธ์ที่3รูปสามเหลี่ยม2รูปที่สัมพันธ์กันแบบด้านด้านด้าน และความสัมพันธ์สุดท้าย รูปสามเหลี่ยม2รูปที่สัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านค่ะ เราก็มาเข้าหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้เลยนะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยม2รูปที่สัมพันธ์กันแบบ มันเป็นยังไง ก็ครูจะกำหนดให้ด้าน AB เท่ากับด้าน XY ด้าน BD เท่ากับด้าน YZ และมุม ABC เท่ากับมุม XYZ ตามรูปนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าสามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม XYZ โดยสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน เราสามารถเขียนย่อได้ว่าดจุดมจุด แล้วก็ดจุดนะคะ ก็จะอธิบายได้ง่ายเลยว่า รูปสามเหลี่ยมสองรูปใดๆที่มีความยาวเท่ากันสองรูป และมุมในระหว่างด้านที่ยาว เท่ากันมีขนาดเท่ากันแล้ว รูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการตามความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ครูก็จะพานักเรียนมาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่1จงพิจารณาว่ารูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน เราก็มาเริ่มพิสูจน์เลยโดยพิจารณา สามเหลี่ยม PQR และสามเหลี่ยม KLM นะคะ ในการจะตรวจสอบหรือพิจารณานะคะ นักเรียนเขากำหนดอะไรมาให้เราก็เขียนสิ่งที่เขากำหนดมาให้ก่อนเลย เราก็เขียนด้านเลยด้าน PR เท่ากับด้าน KM แล้วเขียนเหตุผลด้วยนะคะ ว่าเราได้มาได้ยังไง ก็คือเขียนไปเลยว่ากำหนดให้ หรือว่าจะเขียนว่าโจทย์กำหนดให้ก็ได้ค่ะ ต่อมาก็เป็นด้าน PQ เท่ากับด้าน KL อันนี้ก็กำหนดมาให้เช่นกัน และมุม PQR เท่ากับมุม KLM อันนี้ก็กำหนดมาให้เหมือนกัน แต่มุม PQR ไม่อยู่ในระหว่างส่วนของเส้นตรง PR และส่วนของเส้นตรง PQ ซึ่งยาวเท่ากัน และมุม KLM ไม่อยู่ในระหว่างส่วนของเส้นตรง KM และส่วนของเส้นตรง KL ซึ่งยาวเท่ากัน ดังนั้นนะคะ สามเหลี่ยม PQR และสามเหลี่ยม KLM ไม่มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้านนะคะ แต่สามเหลี่ยม PQR เนี่ยจะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม KLM โดยมีความสัมพันธ์กันแบบอื่นก็ได้ อันนี้ก็ต้องลองเรียนต่อไปเราก็จะรู้ว่ามันจะสัมพันธ์กันแบบใดนะคะนักเรียน เราก็มาดูตัวอย่างที่2กันได้เลยนะคะนักเรียน จงพิจารณาว่ารูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านหรือไม่ เขาก็ให้เราพิสูจน์ เราก็มาพิจารณาก่อนเลย สามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม DEF เขากำหนดอะไรมาให้เราก็เขียนก่อนเลย ก็ด้าน AC เท่ากับด้าน DF อันนี้เหตุผลเขียนไปเลยว่ากำหนดให้ด้าน BC เท่ากับด้าน EF อันนี้ก็โจทย์กำหนดให้ มุม ACB เท่ากับมุม DFE โจทย์กำหนดมาให้ เราก็จะได้ว่ามุม ACB เป็นมุมที่อยู่ในระหว่างด้าน AC และด้าน BC มุม DFE เป็นมุมที่อยู่ในระหว่างด้าน DF และ EF ดังนั้นสามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม DEF มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน หรือจะเขียนว่าสามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF แบบด้านมุมด้านนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ จงพิจารณาว่ารูปสามเหลี่ยมที่กำหนดให้มีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านหรือไม่ กำหนดให้สี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีเส้นทแยงมุม AC และ BD ตัดกันที่จุด O มีด้าน DO เท่ากับด้าน OB และด้าน AO เท่ากับด้าน OC จะต้องพิสูจน์ว่ามุม 1 เท่ากับมุม 2 และมุม 3 เท่ากับมุม ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม AOD และสามเหลี่ยม COB กันก่อนนะคะ นักเรียน เราจะได้ว่าด้าน AO เท่ากับด้าน CO เส้นทแยงมุมเหตุผลของเรานะคะ คือเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันมาเลยเท่ากัน มุม ACB เท่ากับมุม DFE เหตุผลของเราคือเส้นตรงสองเส้นตัดกันมุมตรงข้ามย่อมเท่ากันนะคะ ด้าน DO เท่ากับด้าน OB เหตุผลก็คือเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ก็จะได้ด้านสองด้านนั้นเท่ากัน ต่อมาก็จะสรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยม AOD เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม COB มีความสัมพันธ์กันแบบด้านมุมด้าน และเราก็ตอบได้นะคะ ตามที่เขาให้เราพิสูจน์ก็คือ มุมที่ 1 เท่ากับมุมที่ 2 และมุมที่ 3 เท่ากับมุมที่ 4 ก็คือเหตุผลมุมที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการย่อมเท่ากันค่ะ อันนี้เราก็จะมาดูแบบฝึกหัดหน้า 77 กันนะคะ ข้อ 4 จงตรวจสอบรูปสามเหลี่ยมสองรูปที่กำหนดให้ว่ารูปสามเหลี่ยมคู่ใดที่เท่ากันทุกประการแบบด้านมุมด้าน มาพิสูจน์กันก่อนเลย ขั้นแรกต้องพิจารณาสามเหลี่ยม DAB และสามเหลี่ยม BCD นะคะเราก็มาดูเลยมุมแรก DAB เท่ากับมุม BCD เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือมีขนาด 90 องศาเหมือนกันทั้งสองมุมนี้ แล้วก็มีด้าน DB เท่ากับด้าน BD ก็คือเป็นส่วนของเส้นตรงเดียวกัน หรือนักเรียนจะเขียนว่า BD เท่ากับ BD ก็ได้นะคะ หรือจะเขียน DB เท่ากับ DB ก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นด้าน DC เท่ากับด้าน BA เป็นด้านประชิดมุมฉากที่ยาวเท่ากัน ด้าน DA เท่ากับ BC ด้าน BC เป็นด้านประชิดมุมฉากที่ยาวเท่ากัน ดังนั้นสามเหลี่ยม DAB เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม BCD มีความสัมพันธ์แบบด้านมุม แล้วมาดูข้อ 2 ต่อเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ให้พิสูจน์เหมือนเดิม แล้วก็พิจารณาสามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม EBD เราก็ได้มาเลยโจทย์เขาก็มีให้นะคะ เราพยายามเขียนสิ่งที่โจทย์เขาให้มาก่อน ก็คือครูให้เป็นด้าน AB เท่ากับด้าน EB แล้วก็เขียนด้วยว่าโจทย์กำหนดให้ ด้าน CB เท่ากับด้าน DB อันนี้โจทย์ก็กำหนดมาให้ แล้วก็มุม ABC เท่ากับมุม EBD เป็นมุมตรงข้ามก็จะมีขนาดเท่ากันนะคะ ดังนั้นสามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม EBD มีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน มาดูข้อ 3 ต่อเลยค่ะ พิสูจน์นะคะ เราก็ต้องพิจารณาสามเหลี่ยมก่อน ABD ABC และสามเหลี่ยม FED มาดูด้าน AB เท่ากับด้าน FE นะคะ อันนี้โจทย์กำหนดให้ ด้าน BC เท่ากับด้าน ED อันนี้โจทย์ก็กำหนดมาให้เหมือนกัน แล้วก็มุม ABC เท่ากับมุม FED โจทย์กำหนดมาให้ ดังนั้นสามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม FED ซึ่งมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ค่ะ ในข้อที่ 4 แล้วนะคะ ก็พิสูจน์ก่อนค่ะ พิสูจน์ แล้วก็มาพิจารณาสามเหลี่ยม ABC และสามเหลี่ยม DEF ด้าน AB เท่ากับด้าน ED อันนี้โจทย์กำหนดมาให้ ด้าน BC เท่ากับด้าน EF โจทย์กำหนดมาให้ และมุม ABC เท่ากับมุม DEF เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทั้งคู่เลยก็จะคือมันก็จะมีขนาด 90 องศานั่นเอง แล้วก็ได้เลยว่าสามเหลี่ยม ABC เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม DEF มีความสัมพันธ์แบบด้านมุม แล้วครูขอข้ามไปเลยไปดูข้อ 9 กันนะคะนักเรียน โอ้ข้อ 9 เลยค่ะ หน้า 79 นะคะ กำหนดให้สี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีจุด x และจุด y เป็นจุดกึ่งกลางด้าน AD และด้าน BC ตามลำดับ จงพิจารณาว่าสามเหลี่ยม ABY เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDX นะคะนักเรียน เราก็จะมาพิจารณาสามเหลี่ยม ABY และสามเหลี่ยม CDX กัน ขั้นแรก AD เท่ากับ CD มีความยาวเท่ากัน BY เท่ากับ DX มีความยาวเท่ากัน อันนี้เป็นจุดกึ่งกลางของ AD และ BC นะคะ และมุม ABY เท่ากับมุม CDX อันนี้เป็นสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็คือมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้เลยว่าสามเหลี่ยม ABY เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม CDX ซึ่งมีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านค่ะ และอีกข้อหนึ่งที่ 10 นะคะกำหนดจุด Q จุด R และจุด S บนระนาบ A ถ้ากำหนดให้ QS เท่ากับ QR และ PQS เท่ากับ PQR จงพิสูจน์ว่า PR เท่ากับ PS นะคะ เรามาพิจารณาเลย พิจารณาสามเหลี่ยม PQS และสามเหลี่ยม PQR นะคะ เราก็เอาสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้มาเขียนก่อนก็คือ PS เท่ากับ QS เท่ากับ QR อันที่หนึ่งแล้วก็ มุม PQS เท่ากับ PQR อันนี้เขากำหนดมาให้ และ PQ เท่ากับ PQ อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงเดียวกัน ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นเลยนะคะ แสดงว่าสามเหลี่ยม PQS เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม PQR มีความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้าน ดังนั้น PR ก็จะเท่ากับ PS นั่นเอง และวันนี้ก็มีการบ้านอีกเช่นเคยค่ะ การบ้านนะคะครูจะสั่งเป็นแบบฝึกหัดที่ 2 หน้า 78 ถึง 79 นะคะ ให้นักเรียนทำแล้วก็ ทำให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน วันนี้เรื่องที่เราเรียนไปก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของรูป สามเหลี่ยมที่มีความสัมพันธ์ยังไงคะ แบบ ด้านมุมด้านนั่นเองก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปใดๆที่มีความยาวเท่ากันสองรูป และมุมใน ระหว่างด้านที่ยาวเท่ากันต้องมีขนาดเท่ากัน รูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นจะเท่ากันทุกประการตามความสัมพันธ์แบบด้านมุมด้านนั่นเอง แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็พอเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ